ยูเว่ยถามว่าทำไมฉีชานมาหาเธอช้าจัง และถ้าไม่มีอะไรก็กลับไปก่อนเถอะ ฉีชานบอกว่าอย่าเมินเฉยต่อเขาเพราะเราอยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้ว ยูเว่ยตัดพ้อว่าทิ้งเธอแล้วไปหานางเอกจะมาอีกทำไม ฉีชานบอกว่าเมื่อแต่งงานกับนางเอกแล้วก็จะได้ทุกอย่าง ยูเว่ยจึงได้บอกว่างั้นก็อย่ามาแยแสเธออีก ฉีชานเข้ามาก่อนและบอกว่าพูดแบบนี้ฉันเศร้าเลย ยูเว่ยบอกให้เลิกเสแสร้งได้แล้วและหลายปีมานี้ฉันช่วยคิดแผนการเอาชนะผู้คนมากมาย แต่เพิ่งค้นพบว่าเป็นแค่เบี้ยในมือคุณเท่านั้นฉันมันโง่จริงๆ ชีชานบอกว่าเธอไม่ได้โง่ทันทีที่เธอรู้ว่าฉันไม่น่าเชื่อถือก็เข้าไปขอลี้ภัยกับฉินม่อเหยา เมื่อคิดดีๆแล้วก็ไม่มีใครดีกว่าเธอ อยู่ไว้แกล้งถามว่ากำลังพูดถึงเรื่องอะไรฉันจะไปพึ่งพาเขาทำไม ชีชานบอกให้เธออย่าหัดโกหกเพราะมีเพียงเธอที่รู้เกี่ยวกับบริษัทของเขา เพราะบริษัทนั้นไม่ได้จดในชื่อเขาแล้วพระเอกจะสังเกตเห็นได้ยังไง เพราะถึงเขาจะเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่แต่ไม่เคยสนใจเงินของหงฟู่เลย จู่ๆหงฟู่ก็พบสัญญาจำนวนมากทั้งหมดถ้าเธอไม่พูดแล้วเขาจะรู้ได้อย่างไร ชีชานยังถามต่อเรื่อง memory card ว่ามีการคัดลอกไว้ใช่ไหม ยูเว่ยบอกให้ชีชานอย่าพูดล้อเล่นและการ์ดนั้นจะถูกคัดลอกได้ยังไง ชีชานถามว่าไม่รู้เหรอรายละเอียดวิดีโอแสดงเวลาแก้ไขล่าสุดเอาไว้ ยูเว่ยเริ่มกลัวว่าชีชานจะทำร้าย เขาบ่นว่ากล้าเปิดเผยความลับของเขาก็ไม่น่าจะกลัวว่าเขาจะค้นหาพบนะ จากนั้นก็ดึงผมยูเว่ยบ่นที่เชื่อใจเธอมากเกินไปและไม่คิดว่าเธอจะทรยศเขาเพื่อพระเอก ชีชานขู่ให้ส่งการ์ดนั้นมาให้กับเขา ยูเว่ยบอกว่าได้ลบไปแล้ว ชีชานไม่เชื่อคิดว่าเธอโกหก ยูเว่ยบอกว่าไม่ได้ให้พระเอกและจะเอาให้ดูเดี๋ยวนี้ ยูเว่ยรีบไปหยิบการ์ดให้แต่อาศัยจังหวะที่ชีชานเผลอเอาแจกันฟาดหัวเขา แต่ชีชานดันหัวแข็งไม่เป็นไร ยูเว่ยก็ไม่กล้าตีซ้ำชีชานเลยตบสั่งสอนยูเว่ยไปอีกหลายครั้ง ยูเว่ยขอร้องให้ชีชานปล่อยเธอไปและสารภาพว่าผิดไปแล้ว แต่ชีชานไม่ฟังและฟาดด้วยแจกันจนตุยไป จากนั้นก็เอาการ์ดกล้อง memory กลับไป ด้านนายเอกมาชวนพระเอกดื่มเหล้าพระเอกพูดถึงครั้งแรกที่นายเอกชวนดื่มบอกว่าไม่ได้เมาแค่แกล้งเมาเท่านั้น นายเอกคิดว่าถ้าเชื่อคำพูดของพระเอกตั้งแต่แรกบางทีตอนนี้ชีชานคงเข้าคุกไปแล้ว พระเอกบอกให้วางใจทุกอย่างจะจบเร็วๆนี้ ชีชานสูญเสียทุกอย่างของเขาแล้วเมื่อได้หลักฐานเหล่านั้นมา เนกบอกว่าชีชานทำลายหลักฐานหมดแล้ว และสร้างหลักฐานปักปำพระเอกด้วย เมื่อเห็นพระเอกหลับไปแล้วเนกบอกว่าก่อนหน้านี้คุณปกป้องฉัน คราวนี้ฉันจะปกป้องคุณบ้าง แต่แล้วรุ่งเช้าเนกตื่นขึ้นมาก็พบจดหมายที่พระเอกทิ้งไว้ให้ เขารู้ทันว่าเธอคิดจัดการเองและเตือนว่าต่อไปอย่าทำเรื่องแบบนี้ชัดเจนนะ ไม่เคยมีนายจ้างปกป้องบอดี้การ์ดมาก่อน บอกให้เธออย่าไปไหนให้เราอยู่ที่บ้านรอเขากลับมา สัญญาว่าจะกลับมาหาเธอแน่นอน นายเอกจะออกไปช่วยพระเอกแต่พบว่าห้องถูกล็อกเอาไว้ เธอจึงได้โทรแจ้ง119เพื่อขอความช่วยเหลือ พระเอกออกมาพบกับชีชานแต่ดูเหมือนเขาไม่แปลกใจที่เป็นพระเอกมา ชีชานบอกว่าครั้งที่แล้วที่บอกนายคงคาดเดาว่าเริ่มที่หลินซินตงสินะ เมื่อเป็นห่วงเธอมากงั้นก็ควรรั้งเธอไว้ให้แน่นๆ ทำไมให้โอกาสฉันใกล้ชิดเธอได้ล่ะ พระเอกถามว่าฉันติดกับดักแผนของนายแล้วหรอ ชีชานบอกว่าไม่ทั้งหมดแต่เกมนี้นายต้องแพ้ ถ้านายมาจะไม่ปล่อยให้มีชีวิตอยู่ ถ้าไม่มาฉันจะได้แต่งงานกับเธอตามปกติ ดังนั้นจะมาหรือไม่มาก็ไม่มีผล แต่อย่างน้อยนายจะได้พบกับตอนจบที่ดีขึ้นเล็กน้อยหลังจากที่นายตายอย่างเจ็บปวดทรมาน พระเอกถามว่าเกลียดฉันมากหรอ ชีชานตอบว่าเพราะนายเอาทุกอย่างไปจากฉัน ย้อนกลับไปตอนนั้นพ่อของฉันทำงานหนักเพื่อหลินกัวฟูและช่วยเขาฮุบฉินกรุ๊ป ทำให้หงฟูกลายเป็นบริษัทชั้นนำในเมือง แต่สุดท้ายแล้วหลินกัวฟูกลับประณามเขาหลังใช้วิธีการแบบนั้น กระทั่งบังคับให้เขายอมมอบตัว พ่อของฉันต้องตายด้วยความสิ้นหวัง หลินกัวฟูรู้เรื่องนี้ก็เพราะนายฉินม่อเหยา เพราะนายยืนกรานที่จะฟ้องร้องและแสวงหาความยุติธรรมจากสื่อ นายบังคับให้พ่อฉันตาย พระเอกคิดว่าเรื่องในตอนนั้นผู้บงการคือหลินกัวฟู่มาตลอด แต่ในความเป็นจริงแล้วหลินกัวฟู่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยจริงๆชีชานบอกว่าความคิดที่จะฮุบฉินกรุ๊ปเป็นความคิดของเขาและพอรู้ดีว่าหลินกัวฟู่เป็นคนแบบไหน ถ้าเขารู้ว่ามันเป็นกับดักหลอกลวงฉินกรุ๊ปเขาต้องคัดค้านแน่นอน และด่าพระเอกว่าโง่มากที่โดนหลอก ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดควรเป็นของฉันเพราะใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อให้ได้มา ในที่สุดก็จะได้แต่งงานกับลูกสาวตระกูลหลินแล้ว แต่จู่ๆนายก็ปรากฏตัวขึ้นแค่3 เดือนก็ลักพาตัวคู่หมั้นฉันเอาเงินฉันไปและยังทำลายบริษัทของฉันด้วย แบบนี้ไม่ให้เกียรติได้หรอ พระเอกย้อนว่าถ้าเหมือนที่นายว่ามาฉันคิดว่าตัวเองค่อนข้างมีความสามารถนะ จากนั้นก็ท้าชีชานมาเดิมพันกันเกมหนึ่งเป็นเกมสุดท้าย ชีชานถามว่าทำไมต้องเดิมพันกับนายด้วย พระเอกบอกว่าชีวิตฉันมันไร้ค่า แต่สิ่งที่ใช้เดิมพันนั้นแตกต่างไป ถ้าฉันชนะนายต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองหยุดสร้างปัญหาให้หลินซินถง ถ้าฉันแพ้ฉันจะยกหุ้นหงฟู่ให้นายทั้งหมดรวมทั้งทรัพย์สินของฉันให้นายหมดเลย ชีชานยอมทำข้อตกลงกับพระเอก จากนั้นก็สั่งให้ลูกน้องลงมือ พระเอกต่อสู้และพลาดท่าโดนพวกมันเล่นงานเพราะอาการบาดเจ็บยังไม่หายดี ด้านโจโมไปหาอยู่เวยตามคำขอของพระเอกเพราะเธอส่งข้อความไปหาเขาเมื่อวานนี้ เมื่อโจโมเข้าไปในบ้านพบว่าอยู่เวยเสียชีวิตแล้ว แต่ในมือของเธอกำ memory card อันหนึ่งอยู่ ซึ่งตอนที่อยู่เวยหยิบการ์ดให้ชีชานเธอแอบหยิบของปลอมให้ไปและเก็บของจริงเอาไว้ พระเอกต่อสู้กับคนของชีชานจนถูกแทงได้รับบาดเจ็บแต่ก็จัดการกับคนของชีชานไปจนหมดเหมือนกัน หลังบาดเจ็บหนักพระเอกบอกว่ามันจบแล้ว แต่ชีชานกลับบอกว่าจะจบได้ยังไงฉันยังไม่ได้เริ่มเลย แล้วก็หยิบมีดขึ้นมาจะแทงพระเอก แต่นางเอกมาทันและห้ามเอาไว้ นางเอกบอกว่าโทรแจ้งตำรวจแล้วถ้าไม่อยากติดคุกก็รีบปล่อยเธอไป ชีชานรู้ว่านายเอกไม่กล้าแจ้งความและจับตัวนายเอกเอาไว้ พร้อมกับถามว่ากลัวว่าผมจะฆ่าฉินม่อเหยาสุดที่รักของคุณเหรอ หรือกลัวว่าผมมีหลักฐานเลยไม่กล้าแจ้งตำรวจ พระเอกขอร้องให้ปล่อยตัวนายเอกไป ชีชานจึงได้สั่งให้คุกเข่าขอร้องแล้วจะปล่อยนายเอกไป นายเอกห้ามไม่ให้พระเอกทำแบบนั้น แต่เพราะเป็นห่วงนายเอกมากพระเอกก็ยอมคุกเข่า ชีชานหัวเราะและบอกกับนายเอกว่าวันนี้เราควรจะแต่งงานกัน แล้วปล่อยให้เขาเป็นพยานของเรา ชีชานจูบหน้านางเอกเย้ยพระเอกด้วย พระเอกขอให้ปล่อยเธอไป และอาศัยจังหวะที่ชีชานเผลอแย่งมีดจากชีชานมาแทงเขา ชีชานโดนแทงจนเจ็บหนักแต่พระเอกบอกว่าไม่ต้องห่วงนายจะไม่ตายเพราะยังมีอีกครึ่งนิ้ว นายต้องมีชีวิตอยู่เพื่อรับโทษตามกฎหมาย พระเอกดึงมีดออกมาและบอกว่าชีชานแพ้แล้ว หลังจากนั้นตัวเขาก็ล้มลงไปเหมือนกัน นายเอกพยายามห้ามเลือดให้กับพระเอกเพราะเขาสอนวิธีเหล่านี้ให้เธอแล้ว พระเอกบ่นว่าผมไม่ได้บอกเลยว่าคุณรออยู่ที่บ้านอย่าออกมาข้างนอกทำไมคุณถึงออกมา นายเอกบอกให้เขาหยุดพูดก่อนและจะโทรแจ้ง120เรียกรถพยาบาลมารับเขา พระเอกบอกให้นายเอกไม่ต้องห่วงและสัญญาว่าผมจะไม่ตาย นายเอกตอบตกลงแต่แล้วพระเอกก็หมดสติไป นายเอกร้องไห้เสียใจมากและรีบเรียกให้พระเอกตื่นบอกว่ารถพยาบาลจะมาถึงแล้ว เธอร้องไห้บอกให้เขาอย่าทิ้งเธอไว้คนเดียว อย่าทำให้เธอกลัวแบบนี้ เรื่องราวร้ายๆได้ผ่านพ้นไป ในเวลาต่อมาชีชานถูกตัดสินโทษประหารชีวิต ในการกระทำความผิดฐานฆ่าคนโดยเจตนาทำร้ายร่างกายและลักทรัพย์ นางเอกนำช่อดอกไม้ไปเคารพหลุมศพพ่อที่สุสาน โดยมีพระเอกที่รอดจากความตายมาเป็นบอดี้การ์ดรอรับนางเอกอยู่ เธอยิ้มให้กับเขาและแซวว่าเขามาสาย พระเอกตอบว่าโชคดีที่ยังไม่สายเกินไป แล้วก็ควงแขนนางเอกขึ้นรถไปยังสุสาน เรื่องราวของซีรีส์ก็จบลงด้วยดี สุดท้ายพระเอกก็ได้อยู่เคียงข้างนางเอกเป็นบอดี้การ์ดสุดที่รักของเธอตลอดไป